วันนี้มีลูกค้าสนใจมาล้างท่อร่วมไอดีนะครับ รถคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 340,000 เครื่องยนต์ 2,500 วันนี้ที่เราจะทำให้ลูกค้าก็มีล้างท่อร่วมไอดีเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดแล้วก็ปรับตั้งวาล์วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเมื่อถอดออกมาแล้วคราบเขม่าจะดำขนาดไหน ขั้นตอนนี้ขั้นตอนที่เราเช็คคราบเขม่าให้ลูกค้านะครับ จะเห็นได้เลยว่าดำมากนะครับ ซึ่งจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รถกินน้ำมันแล้วก็วิ่งไม่ออกนะครับ หลังจากที่เราตรวจคราบเขม่าเบื้องต้นนะครับ เราก็จะแจ้งทาง SA นะครับให้ SA ถ่ายรูปเพื่อเสนอให้ลูกค้า โดยผ่านแอป OMO ลูกค้าก็จะได้เห็นว่ารถของลูกค้าเองมีเขม่าในท่อร่วมเยอะขนาดไหน เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาล้างด้วยเทคนิคการยิงทรายนะครับ เราก็จะทำการล้างท่อร่วมโดยการฉีดน้ำยาเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อให้ทำความสะอาดง่ายขึ้นครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะทำการยิงทรายนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับคือการตั้งวาล์ว ระหว่างที่เราล้างท่อร่วมไอดีเราก็จะทำการเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดให้ลูกค้านะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับจะทำให้แหวนรองเก่าและสึกหรอ ทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามาล้างท่อร่วมนะครับ ทางเราจะเปลี่ยนประเก็นให้ใหม่ทุกครั้งนี่นะครับ หลังจากที่เราล้างมาแล้วนะครับ สะอาดเหมือนใหม่เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ทำการใส่ท่อร่วมเข้าไปนะครับ ระยะเวลาในการทำทั้งหมดนะครับ อยู่ที่2ชั่วโมง10 นาที สำหรับรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2005 มีการล้างท่อร่วมไอดี เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีด และก็ปรับตั้งวาล์วรวมถึงมีการเปลี่ยนประเก็นใหม่และโอลิงและก็ซีลยางต่างๆให้ทุกชิ้น จะอยู่ที่ราคา 4 ใบเทาครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถนำรถเข้ามาใช้บริการได้ที่ศูนย์บริการอีซูซุฮกอันตึงทั้ง 7 สาขาได้เลยครับ